ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่ไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ปุ่น ปุณณสิริ นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของสมเด็จป๋า นะครับ สถิตอยู่ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธาเตียน นะครับ เขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะบอกว่าเป็นเขต พระราชวัง นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับ องค์พระ สังฆาธิการพระสังฆราชเจ้านะครับ เจ้าคณะปกครองสงฆ์ใน ยุคนั้นสมัยนั้น นะครับ ก็คือช่วงประมาณปี พุทธศักราชนะครับ 2515 นะครับ พระองค์ท่านได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าเมื่อ วันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 ก็คือย้อนรอยในวันนี้นี่เองนะครับ ย้อนรอยในวันนี้ นะครับ ที่ผ่านมาแล้วประมาณนะครับ 51 ปีหรือ 52 ปี นะครับ ในการสถาปนานะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับ ในสมณศักดิ์ชั้นยศใน ชั้นสุพรรณบัตร นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เรามาน้อมรำลึกนึกถึง นะครับ พระองค์ท่านนะครับ จะได้จดจำเรื่องราวเหตุการณ์ในวันนั้น ได้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ เพราะว่าเรื่องราวที่เราจะบอกกล่าวเล่าถึงกันวันนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ วัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุนะครับ ที่เรา ทราบกันดีนะครับ แม้นอาจจะไม่ได้รับความนิยมอย่าง เปิดเผยหรืออย่างกว้างขวาง นะครับ เราถือว่าเป็นตอนต่อนะครับ ตอนต่อที่มีความสำคัญ ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันกับสมเด็จ นครหลวงนะครับ เมื่อตอนที่สองนะครับ เมื่อตอนที่สองเราได้กล่าวถึงสมเด็จนครหลวงไปแล้ว ในครั้งนั้นนะครับ พระองค์ท่านนะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จป๋านะครับ ได้รับการแต่งตั้งนะครับ ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนะครับ เจ้าคณะใหญ่นะครับ เจ้าคณะใหญ่ในเขต พระนครและก็กรุงธนบุรีนะครับซึ่งสมัยนั้นรวมกันแล้วเรียกกันว่านครหลวง นะครับก็คือเมื่อวัน อาทิตย์ ที่ 19 มีนาคมพุทธศักราช 2515 ก็คือในปีเดียวกัน นะครับก็คือตอนช่วงต้นปีกับตอนกลางปี นะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลวัตถุจัดสร้างขึ้นนะครับ สมเด็จนะครับสมเด็จที่เรียกกันว่ารุ่นสมโภชพระสุพรรณบัตรนั้นมีอยู่ด้วยกัน2พิมพ์ นะครับ บางท่านก็ บอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับแต่โดยความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ เนื้อหามวลสาร นะครับขนาดไซซิ่งนะครับ ขนาดองค์พระ เท่ากันนะครับเท่ากันมีมิติที่เท่ากัน นะครับทั้งความกว้างที่ฐานทั้งความสูงนะครับและทั้งความหนา นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับ มงคลวัตถุที่สร้างต่อเนื่องเชื่อมโยงถึงกัน นะครับ แต่ใน ที่นี้นะครับในที่นี้เราจะแบ่งแยกพิมพ์ออกเป็นประมาณว่าพิมพ์นะครับ มีหน้ามีตา กับพิมพ์ไม่มีหน้ามีตานะครับ พิมพ์มีหน้ามีตานะครับ เป็นทรงพิมพ์พระประธานที่ด้านหน้าเราจะเห็นนะครับพระเนตร พระนาสิกพระโอษฐ์นะครับพระปรางอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอ่ะเราไป ดูพิมพ์ไม่มีหน้ามีตาก่อนนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่า พิมพ์เล็กนะครับก็จะเห็นเพียงแต่แค่ พระกันนะครับพระกันก็คือหู นะครับ นอกนั้นก็จะละไม้คล้ายกันนะครับสำหรับด้านหลังก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับอ่ะเราย้อนกลับไปก่อน อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ที่เรียกว่าพิมพ์สมโภชพระสุพรรณบัตรนะฮะ และเป็นพิมพ์ที่มีหน้ามีตาที่เราเห็น นะครับเห็นพระเนตรพระกันพระโขนงพระนาสิกพระโอษฐ์พระปางอย่างชัดเจนนะฮะ นะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยนะขององค์ท่านก็จะเป็นนะครับ ฉัตรสามชั้นนะครับฉัตรสามชั้นก็มีนัยยะความหมายถึง นะครับการนะครับสถาปนา สามัญชนนะครับสามัญชนคนธรรมดาขึ้นเป็น นะครับขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็จะทรงฉัตรสามชั้น นะครับถ้าหากเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับก็จะมีฉัตร5ชั้นกับฉัตร7ชั้น นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องการพิจารณาหรือทราบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านหลังพระพิมพ์ก็จะมีคำภาษาไทย2แถวนะครับก็จะเขียนกันว่าแถวบนก็เป็นคำว่าสมโภชนะครับแถวล่างก็คือพระสุพรรณบัตร นะครับ เมื่อเราทราบพิมพ์ มีหน้ามีตา นะครับ หรือบางท่านก็จะเรียกพิมพ์ใหญ่นะฮะ แต่ถ้าบางท่านเรียกกันไปอีกอย่างหนึ่งก็คือพิมพ์ตุ๊กตา นะครับ ก็ขออนุญาต ให้ไปดูพิมพ์ไม่มีหน้ามีตา นะครับ ด้านหลัง นะครับ ก็เป็นฉัตร3ชั้น แต่ลักษณะฉัตรก็จะมีมิติที่ต่างกัน นะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นคำว่าปุ่นปุณณสิรินะครับ เป็นลายเซ็น นะครับ ด้านหน้าก็อย่างที่เราพรรณนากล่าวถึงแล้วว่า นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นพิมพ์พระประธานปางนั่งปางสมาธิบนฐานบัวหงาย นะครับ แล้วก็มีแท่นนะครับ ดังนั้นเราก็คงจะแยกออกแล้วนะครับ ในระหว่างของพิมพ์ สมเด็จแสนนะครับ ที่เป็นหลังด้านหลังจะเป็น นะครับ ลาย นะครับ เป็นลายใบโพธิ์นะครับสำหรับ นครหลวงนะครับสำหรับนครหลวงก็จะมีไซซิ่ง นะครับ ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เมื่อเราทำความเข้าใจของทั้ง3พิมพ์แตกออกแล้วนะฮะก็จะได้ไม่สับสนกันว่าอันไหนเรียกกันว่าสมเด็จแสนอันไหนเรียกกันว่าสมเด็จนครหลวงนะครับ สมเด็จนครหลวงเนี่ยด้านหลังก็จะเห็นเป็นรูปใบโพธิ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดโพธิ์ท่าเตียน นะครับ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ พระอารามหลวงชั้นเอก นะครับ ที่สร้างกันมาตั้งแต่รัชกาลที่1และถือว่าเป็นตักกศิลาที่รวบรวมแหล่งความรู้ นะครับ เรื่องวิชาการแพทย์แผนโบราณยาไทยแผนโบราณ นะครับ ที่เขาสลักกะเอาไว้ตามผนัง นะครับ ผนังวิหารลาย ผนังเสา ผนังนู่นผนังนี่ รวมถึงวิชาการนวดแผนไทย รวมถึง ฤาษีดัดตนทั้ง108นะครับ รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มี นะครับ พระพุทธปางสายญาตินะฮะ มีตุ๊กตาจีนนะให้เราได้ศึกษาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลืมที่จะลืมก็คือเอกสารประกอบ นะครับ เอกสารประกอบนะฮะ ผมถือว่าผมเคยลงเรื่องราวไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ฉบับที่ 10นะของดีราคาถูกแต่ครบเครื่องเรื่องพระพุทธคุณนะในหนังสือของโอมอมูเลต นะครับ ก็จะมีบันทึกเรื่องราวต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นเอกสารอ้างอิงนะครับ บางท่านนี่เขาเรียกสมเด็จทรงฉัตรนะครับ เราก็เรียกกันสมเด็จทรงฉัตรหรือสมเด็จ ฉลองสุพรรณบัตรนะครับ เพราะด้านหลังมีคำว่าสมโภชฉลอง สุพรรณบัตร นะครับ ก็ลักษณะนะครับ รวมถึงไซซิ่งขนาดเท่ากันเดี๋ยวผมบอกขนาดก่อนเพราะตรงนี้เรามีบันทึกขนาดเอาไว้ก็คือฐานมีความกว้าง 22 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงขนาดความสูงเนี่ยถึงปลายยอดแหลมนะครับก็จะประมาณ 26 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีความหนานะครับ ขอบรวมองค์พระก็จะประมาณ 4.5 นะครับ สำหรับเนื้อหามวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกกล่าวเล่าถึงแล้วนะฮะว่าก็เป็นรูปรวบรวมนะครับรวบรวมเนื้อหามวลสารเอาไว้ ที่มีความหลากหลายนะครับผงพระพุทธคุณผงเกสรดอกไม้ผงว่าน นะครับ108นะฮะแล้ว ลักษณะเนื้อเนี่ยจะเป็นพระผงแก่น้ำมัน นะครับเป็นพระเนื้อผงที่แก่น้ำมัน นะครับก็ถือว่ามีความ น่าสนใจนะครับสำหรับสมเด็จสมโพธิสุพรรณบัตร นะครับ ที่เราแบ่งแยกออกกันมา2พิมพ์นะครับก็พิมพ์มีหน้ามีตากับพิมพ์ไม่มีหน้ามีตา นะครับ ก็ ให้ได้พิจารณากัน <coughs> นะครับทำความรู้ให้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น นะครับในการเล่นหาเก็บสะสมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะ ที่ในปัจจุบันนี้นะครับไม่เคยพบเห็นเจอแล้วนะครับหายากแล้วนะครับ ถึงราคาจะไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะราคาปัจจุบันนี้น่าจะอยู่ในหลักร้อย นะครับหลักร้อยต้นๆเนี่ยนะหรือบางทีก็อาจจะไปอยู่ในเขี่ยกองประคองชีพก็ได้ นะครับ แล้วของเก๊ผมก็ยังไม่เคยเห็นด้วยนะครับไม่เคยเห็นด้วยนะครับดังนั้นก็ให้ท่านนะครับ ผู้นิยมสะสมพระเครื่องได้เป็นทางเลือกเป็นทางพิจารณาในการเล่นหาเก็บสะสม กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ บางท่าน อาจจะเห็นอยู่ในรายการประกวดก็มีนะครับแต่ประกวดในรายการเนี่ยนะฮะแต่ไม่ค่อยมี โดยทั่วไปนะครับไม่ค่อยมีโดยทั่วไปนะครับนานๆก็จะมีครั้งหนึ่งมีทั้งสมเด็จแสนสมเด็จนครหลวง นะครับแล้วก็สมเด็จทรงฉัตรเขาอาจจะเรียกทรงฉัตรก็ได้นะครับ หรือสมเด็จสมโพธิพระสุพรรณบัตรเนี่ยนะฮะ นะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็โดยภาพรวมนะครับกับ ภาพที่เป็นภาพจำ นะครับ ถือว่าเป็นของดีราคาถูกแต่พระพุทธคุณนะครับ มากมายพระพุทธคุณครบเครื่องนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รับความนิยมก็เป็นพระอยู่ในกรุงเทพ นะครับพระในกรุงเทพนี่ นะครับโดน ถูกสำนักวัดระฆังอย่างเงี้ยนะครับสำนักวัดสุทัศน์ นะครับสำนักวัดประดู่ชิมพีหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนเนี่ย กบหายไปหมดเลย <laughs> ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสุดยอดจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับ ก็ดังนั้นเราก็มาทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวาง นะครับ ถือว่าในครั้งนี้เป็นภาค 3นะฮะในเรื่องวัตถุมงคล นะครับ ต่อจากสมเด็จแสนสมเด็จนครหลวงนะครับ แล้วก็มาสมโภชพระสุพรรณบัตร เรายังมีเรื่องต่อไหมต้องบอกอย่างนี้ว่าเรายังมีเรื่องต่อ นะครับ เรื่องต่อให้ทราบกันอีก เพราะว่าในวัตถุมงคลรุ่นเนี้ย นะครับ ก็ยังจะมี ที่เป็น ผู้อื่นต้องบอกเป็นผู้อื่น ผมยังไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะ เดี๋ยวครั้งคราวหน้าเราเจอกันนะครับ เราเจอกันพบให้ได้ติดตามกัน แล้วเดี๋ยวผมจะได้หยิบยกนะฮะพระพิมพ์พระรูปเหมือน นะครับ พระพิมพ์พระรูปเหมือนที่เป็น สามเหลี่ยม เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเหมือนกัน แต่เขา ลบมุมนะฮะสามเหลี่ยมลบมุมมนนะฮะให้ได้ศึกษาเป็นพระพิมพ์รูปเหมือนหันข้างนะครับ หรือเป็นพระรูปเสี้ยวก็ได้นะฮะเป็นพระรูปเสี้ยวก็ได้ นะครับ ด้านหลังเรียบ นะครับ ด้านหลังเรียบแต่มีความน่าสนใจ นะครับ มีความแตกต่างนะครับ รวมถึงพระพิมพ์พระจันทร์ลอยนะฮะ เดี๋ยวครั้งคราวหน้าเราเจอกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจอเรื่อง เหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มวันนั้น นะครับ วันนั้นเราก็คงจะต้องมาอธิบายกันอีกนะฮะ อีกช่วงอีกสักสองตอนนะครับ อีกสักสองตอนให้ได้ ทำความเข้าใจกันได้ให้ได้เรียนรู้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนะครับ ที่เป็นมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลที่จัดสร้างในนาม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า นะครับ ปุ่น ปุณณสิริ นะครับ หรือสมเด็จป๋า นะครับ แห่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ หรือวัดโพธาเตียนนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับ แล้วครั้งคราวหน้าเราจะพบเจอกันอีกเมื่อไหร่นะครับ ถ้าหากมีความสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่าน เช่นในวันนี้นะฮะที่เป็นวันครบรอบวันสถาปนา นะครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าครบ 51 ปีหรือ 52 ปี นะครับ ก็เอาปีพุทธศักราช 2566 ลบด้วยพุทธศักราช 2515 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 1 นะครับ เราก็จะทำความเข้าใจกันประมาณนี้ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้เราก็คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ